เดินสายทั้งทีควรจะเลือกสายชนิดอะไร Cat 5e Cat 6 หรือ Cat 6a สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่เรามาพูดคุยกันสำหรับคนที่กำลังทำออฟฟิศทำบ้านวางแผนที่จะทำระบบ network ภายในองค์กรของคุณไม่ว่าจะเป็นแบบพวกแบบโรงงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องมีการลงทุนก็เหมือนกันครับสำหรับ network เนี่ยจะคล้ายๆที่เป็นเรื่องของ infra นั่นแหละก็คือพวกสายไฟนู่นนี่นั่นนะครับในเทคโนโลยีที่จะมาคุยก็คือว่าเรื่องของสายดูเหมือนง่ายนะคือปกติเรื่องของสายเนี่ยมันจะไปผูกรวมกับผู้รับเหมาที่เราเข้ามาให้เขาสร้างบ้านสร้างออฟฟิศ renovate ออฟฟิศหรือว่ามาสร้างโรงงานของเราก็ดีเนี่ยมันจะอยู่ในใบเสนอราคานั้นๆแต่บางเจ้าเราสามารถที่จะ custom คือดึง part งานเนี่ยของที่เป็น part งาน wiring เนี่ยที่เป็นเรื่องของ network เนี่ยออกมาได้ เพื่อเราจะให้บริษัทที่เชี่ยวชาญเฉพาะเนี่ยมาทำแทนนะครับ ทีนี้เรามาคุยกันก็คือทุกคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินสายนะครับ เราเรียกว่า cat cat มันก็คือ category นะครับ ก็คือเป็นชนิดของสายนะ เรียกว่า cat cat ในสายนะครับ เราเรียกสายที่เป็นแบบนี้ว่า UTP นะครับ UTP ย่อมาจากอะไร เดี๋ยวให้น้องเขา insert นะตืดๆๆตามนี้ ทีนี้เนี่ยในปัจจุบันมันมีอะไรนะครับ ก็คือมีสายที่เป็น Cat 5e ความเร็วก็คือจะได้1กิกหรือ 1,000 เมกนะครับ ถ้าเป็นสายที่เป็นสาย Cat 6 ก็จะเป็นสาย 10 กิกนะครับ หรือว่า 10,000 เมกะบิตนะครับ แล้วก็จะมี Cat 6A ขึ้นมา มาคุยกันว่า เฮ้ย จะติดตั้ง จะเดินสาย wiring ที่บ้านทั้งทีเนี่ยคุณจะเลือกสายอะไร เพราะว่ามันสำคัญ เพราะเวลาเราทำบ้านอะสร้างบ้านไปเนี่ย บางครั้งบางแบบเนี่ย คนก็จะใช้ลักษณะ wiring ที่เป็นฝังผนัง คือเราต้องเอาตัวอุปกรณ์กรีดผนัง แล้วก็ยัดสายไฟที่ร้อยเข้าท่อเนี่ยเข้าไปข้างใน แล้วก็โบกปูนทับ แล้วก็ทาสีทับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีโอกาสให้เราอะได้แก้ไขเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกอะไรให้มันเหมาะกับเรา แล้วก็ดีที่สุดกับเรานะครับทีนี้มาคุยกัน เอาก่อนนี้ก่อน ผมบอกไปแล้วว่า Cat 5 คือ1กิกอย่างนี้แล้วกันนะ ง่ายๆ ตัวเลขง่าย แล้วก็ Cat 6 คือ 10 กิกนะครับ แล้วก็ Cat 6A ก็ยังเป็น 10 กิกอยู่ อ้าว แล้วเราควรจะเป็นยังไง ผมมีตัวอย่างให้มาดู วันนี้ดูอาจจะดูเหมือนเซลแมนนิดนึงนะ แต่ว่าขอยืม demo มาจากบริษัท Interlink นะครับ สายในหลาย ๆ แบรนด์จะมีความคล้ายกันหมด ลักษณะการผลิตของเขาอะเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่า character ใน detail อะไม่เหมือนกัน เช่น ตัวเนื้อทองแดงไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง โอเค มาลุย Cat 5 นะครับ จะเป็นสายลักษณะนี้ จะเป็นสายเราเรียกว่าสาย Cat 5 แบบ indoor นะครับ ทีนี้ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีเหมือนเป็นทองแดงนะครับ เป็นสายที่เป็นสายทองแดงเนี่ย เป็นสีสีนะครับ ก็คือเราจะต้องเรียงไว้เป็นเข้าหัว LAN ของเราอีกทีหนึ่งหรือว่าเข้าเป็นลักษณะเหมือนเต้ารับตัวเมียนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ทีนี้คุณภาพของสายอ่ะบางยี่ห้อถ้ามันราคาถูกมาก ตัวเนื้อทองแดงของตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะอ่อนเลยอ่อนหมายความว่าอะไรเนื้อทองแดงมันน้อย พอเนื้อทองแดงน้อย ถ้าเราเรียนวิทยาศาสตร์มาก็คือว่าถ้าตัวเนื้อมันน้อยเนี่ยความต้านทานมันจะสูง คือมันนำกระแสไฟได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นโอกาสที่แพ็กเกจเวลาส่งอ่ะมันจะ loss ก็อาจจะมี คือมันไม่ได้แบบโห ใช้ของถูกแล้วมันแบบมันจะแบบเน็ตไม่แรงเหรอพี่มันไม่ใช่แบบนั้นนะมันก็อาจจะมีความเรื่องของความเสถียรเรื่องของความ smooth ของสัญญาณเท่านั้นเองแต่ถ้าถามว่าเลือกอะไรให้ดีที่สุดก่อนก็เลือกได้ก็ดีนะฮะทีนี้อีกอย่างหนึ่งครับก็คือมันจะมี LAN ที่เป็น Cat 5เหมือนกันแต่เป็น outdoor outdoor จะแทนด้วยสีดำสายสีดำเนี่ยคือมันตัว shield ของมันนะครับก็คือจะทนในเรื่องของแดดเรื่องของฝนอะไรเงี้ยทนได้ดีกว่าทนเรื่องของความร้อนทีนี้มันเป็นลักษณะ double jacket จะเห็นไหมว่าเนี่ยนี่ก็จะมีสีดำแล้วแล้วก็พอเราปลอกสายลงมาอีกนิดนึงก็จะมีแจ็คเก็ตที่เป็นสีดำอีกชั้นหนึ่งตัวนี้ก็คือจะ protect สายได้ดีกว่าบางทีเวลาเราดึงสายเนี่ยรูดสายไปตามท่อตามอะไรอย่างเงี้ยตัวที่เป็น outdoor จะทำได้ดีกว่าถ้าเป็นลักษณะแจ็คเก็ตเดียวเนี่ยของที่เป็น indoor เนี่ยก็เกิดอาการขาดได้มีนะหลายๆเคสเช่นผู้รับเหมาเขาเอาง่ายเขาก็ซื้อกล่องที่เป็นสายแลนอะที่เป็นสาย LAN indoor แล้วก็ไปเดิน outdoor ให้ลูกค้าอะไรเงี้ยเวลาดึงไปอาจจะขาดได้เพราะว่ามันถูตามท่อถูตามอะไรเพราะเราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราร้อยสายบางทีเราร้อยตามท่อเหล็กที่เป็นท่อเหล็ก EMT ใช่ไหมมันก็มีความคมเวลาดึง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 ขาดครับเพราะว่ามันไปเหมือนไปสีกับไอ้พวกสังกะสีพวกอะไรเงี้ยก็ขาดได้ส่วนมันก็จะมีมาตรฐานนะ Cat 5e ก็จะมี350 เมกะเฮิรตซ์นะครับทีนี้ต่อมา Cat 6นะครับ Cat 6ก็ถ้าเป็นของ Interlink เนี่ยก็จะเป็นรองรับที่600เมกะเฮิรตซ์นะครับก็จะมีแบบที่เป็น600เมกะเฮิรตซ์กับ250นะราคาต่างกันนะราคาต่างกันคืออาจจะด้วยของสเปคคุณภาพของสายด้วยแล้วก็เนื้อของเนื้อทองแดงด้วยที่ไม่เท่ากันนะครับทีนี้ผมให้มาดูอะไรตัวสายเนี่ยถ้าเป็น Cat 6เนี่ยมันจะเริ่มใหญ่ขึ้นละแล้วมันจะมีตัวเราเรียกเหมือนพลาสติกกลางเนี่ยเป็นแกนกลางไว้อยู่นี่เห็นไหมก็คือมันเอาไว้ทำหน้าที่ทำอะไรก็คือทำหน้าที่คือประคองสายให้สายอ่ะมันมีคงสภาพอยู่ได้เวลาเราดึงสายจริงๆมันดึงทีอาจจะเป็นหลัก10เมตรหรืออาจจะจริงๆสาย maximum อยู่ที่100เมตรนะเนี่ยไอตัวพลาสติกเนี่ยมันคอยประคองสายเพราะว่าสายเนี่ยตัวทองแดงก็จะมีน้ำหนักอยู่แล้ว ตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วยตัวนี้ก็เหมือนกันเกรดเนี่ยก็จะดีที่สุดนะครับถ้าเป็นเกรด600เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ถ้าเป็นเกรด250ก็จะต่ำลงมาแต่ถามว่าผลลัพธ์ test แล้ว10 กิกเหมือนกันไหมคือ10 กิกเหมือนกันแล้วก็ Cat ที่เป็น Cat 6 outdoor นะก็จะมีแบบนี้เป็น double jacket เหมือนกัน แล้วก็ไล่ลงมาก็จะเป็นdouble jacket นะที่มีเหมือนตัวลวดสลิงไว้ด้วยเพราะอะไรเพราะบางทีอ่ะเราเอางาน outdoor เนี่ยไปเดินสายที่เป็นสายเสาไฟฟ้าหรือสายที่แบบสายที่ต้องโยงข้ามตึกอะไรเงี้ยถ้าเดินด้วยสาย LAN pure ๆเลยเนี่ยมันจะเกิดท้องช้างและอาจจะขาดได้ถ้าเรามีตัวสลิงตัวนี้มันจะคอยค้ำสายไว้อยู่เพราะว่าเราจะคือทางช่างเขาจะปอกสายให้มันค้ำได้นะมันจะได้ไม่เป็นภาระโหลดของทองแดงที่คอยพยุงน้ำหนักหรือไอตัวพลาสติกที่คอยพยุงน้ำหนักส่วนด้านล่าง Cat 6A นะครับ 6A ก็คือสายตัวทองแดงก็จะยิ่งเนื้อก็จะยิ่งหนาเข้าไปอีกนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ shield ที่มันกันสัญญาณรบกวนได้นะครับ คือเมกะเฮิรตซ์มันก็จะสูงขึ้นไปเป็น 750 สายพวกนี้อยู่ที่ไหนอยู่ใน Data Center นะครับ Cat 5e ก็คือความเร็วได้แค่1กิกนะครับ แล้วถ้าเป็น Cat 6 ก็คือรองรับทั้ง1กิกถึง10กิกมีเงื่อนไขว่ารวมถึง5กิกด้วยนะ เพราะบางที อุปกรณ์มารองรับที่ 2.5 กิกแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เห็น อาจจะเป็นพวกเมนบอร์ดใหม่ๆ อาจจะเป็นพวกสวิตช์ใหม่ๆ ที่รองรับ 2.5 กิกคือมันเป็นช่วงพัฒนารอยต่อคือระหว่าง 1 ไป 10อ่ะมันจะมีช่วง 2.5 หรือ 5 อะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ค่อยได้ pain point ไปตรงนั้น คนจะ pain point แค่1กิกกับ 10กิกเลยอ่ะผมข้ามไปเป็น 10กิกนะ6 Cat 6เนี่ยมาตรฐาน Cat 6เนี่ยถ้าจะให้มันความเร็วได้ 10กิกอยู่เนี่ยจะต้องมีระยะสายไม่เกิน 55 เมตรตามตารางนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Cat 6A มันไม่ได้ระบุนะครับมันไม่ได้ระบุเลยว่าจะต้องเป็น 55 เมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อนุมานได้ว่าแค่เป็น Cat 6เนี่ย Cat 6A เนี่ยถ้าจะได้ 10 กิกจะต้องเป็นสายที่มีความยาวไม่เกิน 100 เมตร อันนี้เราต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะ ส่วนต่อมาก็คือ Cat 8 เราก็ยังไม่ค่อยได้เจอนะ เพราะว่ามันยังแพงอยู่ แล้วก็ส่วนใหญ่จะอยู่ใน Data Center รองรับจนถึงเท่าไหร่เนี่ย 40 กิกนะครับ เดินสายได้ไม่เกิน 30 เมตร ซึ่งมันเข้าใจง่ายเพราะว่า Data Center อ่ะมันเดินจากตู้ rack หนึ่งไปอีกตู้ rack หนึ่งยังไงก็ไม่เกิน 30 เมตรอยู่แล้วนะ สรุปรวมควรจะเดินสายแบบไหนดี ถ้าเป็นทาง BeeNAS แนะนำถ้าลูกค้ามีงบเลือกได้ Cat 6 พอ เพราะว่าเอาจริงๆ 55 เมตรเนี่ยจากตู้ rack ไปจนถึงอีกที่หนึ่งอ่ะคิดว่าไม่เกินอุปกรณ์ส่วนใหญ่ณตอนนี้นะครับณตอนนี้ยังเป็นแค่1กิกอยู่ โอกาสที่จะโน้ตบุ๊กหรือ PC ของเราจะเป็น 10 กิกเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน อาจจะมี 5-10 ปี ที่จะปรับเปลี่ยนพอร์ตให้มันมีความเร็วขึ้น อันนี้ก็ต้องแล้วแต่อนาคตเทรนด์พวกทางฝั่งผู้ผลิต CPU เมนบอร์ดพวกนี้ด้วย แต่ถ้าเลือกได้ถ้ามีงบสุดๆจริงๆ ไป Cat 6A จบ แต่ต้องเข้าใจว่ามันแลกมาด้วยการที่เราซื้อเทคโนโลยีนะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเราก็ต้องใช้ Cat 6A มันคุณภาพก็จะแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเป็นหัวตัวผู้ก็จะแบบหนึ่งหัวตัวเมียก็จะอีกแบบหนึ่งถ้าจะเป็น Cat 6A นะแต่ถามว่าซื้อสาย Cat 6A แต่ใช้หัว Cat 6 ธรรมดาได้ไหมได้ แต่คุณภาพก็จะ drop ลงมา ถามว่าใช้ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเข้ามาเปลี่ยนได้เหมือนกัน คือเราวางสายไว้เราวางสาย wiring ไว้ดี แต่ว่าตอนจบเนี่ยเราค่อยมาแก้ไขทีหลังได้ คือณตอนนี้ก็อาจจะบอกได้ว่าไม่เหมาะเลยถ้าใครจะมาเดินสายด้วย Cat 5e มันอาจจะล้าสมัยไปซะแล้ว แล้วก็มันอาจจะยืนระยะเทคโนโลยีที่อยู่ในออฟฟิศเราหรืออยู่ในบ้านเราไม่ได้นาน แต่ถ้าถามว่าสะดวกล่ะ สะดวกในการใช้ Cat 5e ก็ดีครับ มันใช้ได้อยู่ แล้วก็ถามว่าอุปกรณ์อะไรที่มันจะวิ่ง1กิกตลอดเวลาก็คงไม่มีนะ เพราะจริงๆเนี่ยเรามาดูว่าถ้าเราสตรีมมิ่งอย่าง Netflix หรือว่า Disney Plus เนี่ย Disney Plus เนี่ยที่ผมเคยดูก็จะใช้ bandwidth อยู่ที่ 60 เมกะบิตหรือว่า 80 เมกะบิต คือมันยังไม่ถึง 200-300 เมกะบิตเลย มันยังเหลือเยอะ เหลือท่ออีกเยอะ1กิกนะ1กิกก็คือ 1,000 เมกะบิตถูกต้องไหมก็ยังเหลือ space อีกเยอะ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าคิดก็คือว่าบางคนที่เขาเลือกสาย Cat 5e เนี่ย เป็นเพราะว่าขนาดสายอย่างที่ผมบอกคือ ขนาดสาย Cat 6 เนี่ยมันใหญ่ แล้ว Cat 5e มันเล็ก บางงานอย่างเช่นงานกล้องวงจรปิดเนี่ยกล้องวงจรปิดเนี่ยตัวกล้องเนี่ยมันยังรองรับแค่ 100 เมกนะ 100 เมกะบิตนะไม่ใช่1กิกนะครับการส่งข้อมูลจึงได้แค่ 100 เมกมันเพียงพอแล้วเพราะว่ากล้อง 1 ตัว 4K เราอาจจะบันทึกเนี่ย 4K หรือว่า 8 ล้านพิกเซลเนี่ยจะใช้ bandwidth ในการส่งข้อมูลอยู่ที่ประมาณ 4 เมกะบิตเท่านั้นเองจาก 100 เมกมันก็ยังพออยู่สำหรับงานที่ใช้ Cat 5e ถามว่าทำไมถึงใช้ Cat 5e ในงานกล้องวงจรปิดแล้วดี เพราะว่าสายมันเล็กพอสายมันเล็กเนี่ยพอเวลาเราร้อยท่อเข้าไปเนี่ยมันได้จำนวนที่เยอะมากกว่า ท่อก็ไม่ต้องใหญ่มากพอท่อไม่ใหญ่มาก มันก็ไม่ดูเตะสายตามาก แล้วก็พอท่อไม่ใหญ่มากก็ใช้จำนวนท่อที่มันน้อยลง ถ้าไม่อย่างนั้นเราใช้ Cat 6เราจะต้องใช้เบิ้ลท่อมา 1-2 ท่อในการที่เราจะเดินกล้องให้มันครบทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นพอจะยกให้ภาพตัวอย่างนะ ไม่มีผิดไม่มีถูก บางกล้อง ถ้าบางคนบอกเฮ้ยผมอยากใช้เดินสายกล้องด้วย Cat 6 เดินเลยสำหรับงานของ BeeNAS เนี่ย ณ ตอนนี้เราใช้สาย LAN ของยี่ห้อ Furukawa อยู่ ก็ใช้เป็น Cat 6 ทั้งหมดแหละ งานกล้องก็ใช้ Cat 6 ที่เป็น Cat 6 Indoor Outdoor ก็แล้วแต่สภาพงานนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นงานภายในออฟฟิศก็ใช้เป็น Cat 6 ธรรมดานั่นแหละ ส่วนลูกค้าบางท่านอาจจะ request อยากได้ Cat 6A ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะ ก็ราคาก็จะขยับขึ้นไปอีกนิดหนึ่งหวังเอาไว้ว่าเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ